ฮ้วย <coughs>
ซื้อมาสองม้วนยังว่าสิมาขอม้วนหนึ่งอยู่อีก
<laughs>
มันมีอะไรหรอวะมาเปิดตัวตัวตัวจะไปนะ
จั่งสิมาม่วนหนึ่งอยู่ติ
อืม บาดคู่ เออพกยาพันเลย
<chuckles> พกสองแนว
คือเก่า
บ่ อั่น เสือซองเจ้าของเอาไว้ท่าสูบยามเขาเจ้าขอสิยาพันให้
คือคือเก่าโอ้ยเอามายังอันนี้ แล้วร่องแม่เอาเอา เรียกอยู่ก็ยัง
คือสิแต่งอยู่แต่งกินแท้ว่าซั้นตั่ว
หมู่บ้านหน้าต่างอ่ะดีเดี๋ยวไปเบิ่ง
<chuckles> หาบ่ได้เอาซะเลยหรือบ่ซื้อ จั่งได้ขอ
ได้อยู่
ตั้ง ตั้งเหนียวตั้งขอซื่อซื่อติ
ถ้าเจ้า บ่บ่คือเฮาเด้ ก็เบิ่งคักดีเด้อก่อนก่อนขอคน เคยให้ให้เขาไว้แล้ว คันถ้ามันบ่มีแบบนี้ ก็มือมือหลังมาก็บ่มีก็คือคือกัน
ห่าลางคนก็สิมักขอเป็นอาจิณ โดนโดนจั่งขอก็บ่ว่ากัน
มึงบังมึงบังก็บ่ว่า
ครับ
ยามบ่มีก็เบี้ยกันโลด แต่ตอนสิเลขใหม่ นะบ่มันขอเป็นหน่อยขอซาวบ่ดิ
<laughs>
อะ จะข้าวนี่กาแฟ มันบ่ซื้อกาแฟซะมันไปใส่กระเป๋าไว้ <laughs>
<laughs>
ให้เขาไป โอ้ ผู้ใดคิดสิมาซื้อคืนนี่คิดเด้อ ตามสบายโลด ซื้อโลดแล้วว่าซื้อซื้อนำกัน ซื้อได้บ่พออาทิตย์หนีหนีเลย
อืม
ก็มี มันบ่ได้มันมันบ่ได้แล่นแต่ละ
อืม
คือเจ้าของบ่ไปหาบ่ได้
ต้องได้นำหาติ
เพราะบ่เพราะมันมันออกเจอเจอสองคันเด้
ครับ
ลองลองเอาเอาเอาเบิ่งดี อ้าวคิวข้อยก็คือบ่ได้แล่นเจ้าบ่หาแหมข้อยคิวรองแหม ข้อยก็ไปตั่ว อันนี้เขาว่าคิวเขาเอิ้นเราหาเอิ้น
ครับ
หาเขานี่ไว้ไปปั๊บ เอิ้นเขาอย่าอย่าสุวัส พันพันหนึ่ง หาเขานี่ใส่ใส่ใส่แล้วมีเวียก หาหาหาเขาเอิ้นให้เรานี่
อืม
หาเขาไปเรียกเด้อ
<chuckles>
หาเรานี่เฉยเฉยเลย
เราเคยก็บ่รู้จักเดให้
ตัวแล้วทราบบ่มี สมัย ยายไปเลี้ยงหลานอยู่สารคาม พกเงินเทื่อละสามเทื่อละห้าพันหกพันเด้อ
ครับ
ไปพกมาซุปี แต่ก็มีแต่คือผู้เฒ่าคือคือ คุมปึ๊บโลด <laughs>
<chuckles>
บ่ นะบ่มีเป็น เฮาเฮาตกซื้อข้าวเหนียวไปให้เขาบ่กิน เขาเขากินหัวหม้อนี่ บ่มีตก
เรามีอันนี้มาแทนที่ซื้ออันนั้นมาสมทบบ่มีเลยติ
เขาซื้อมานี่ เป็นจักคนห้าคน น้ำหาขวดแจ๋วเลย ว่าเฮาเฮาเอาออกจากเฮาเฮาเฮาออก คือแบบ บ่เอาเปรียบคน เฮามีคุณธรรมเนาะ ไม่ ไม่เจ้าเจ้าพวกเขาบอกกินแห้งเกิน บัดยังบ่รวยอยู่
ส่วนมากมันบ่รวยดอกซุมบ่เอาเปรียบคน แต่มันหั้งมีความสุข
มีความสุข ท่านเขาดำก็ได้บุญ
ซุม ซุมกินบ่เลือกเอาเปรียบบ่เลือกซุมนั้นจั่งรวย แต่ซุมนั้นเบิ่งแล้วบ่มีความสุข มันเร่าร้อน มันบ่เย็น <chuckles>
ไปกี่เที่ยวแล้ว
เดียวเดียว
เที่ยวเดียว
หกสิบบาท
หกสิบบาททั้งวันเลย อ่ะ
<laughs> นอนทั้งวัน
เดี๋ยว
นอนทั้งวันนอนบนรถคารถเลย
สี่สี่ทุ่มค่อยกลับบ้าน
<laughs> ไม่กล้าผมบ้านอยู่บกส
เออ
บกสเป็นบ้านนะ
เอาเลยเอาเลย ตามสบาย
<chuckles> มันบ่ได้เสียค่าเช่า
หามาเสริมเอา
ว่าอั่นสิเฮ็ดหยังบัดนี้แท้เขาสิเฮ็ดโชว์รูมรถตั่ว
แต่
นั่นแหล้ว โชว์รูมรถฮีโน่ เศรษฐีสารคาม มาลงทุน ขึ้นป้ายรับสมัครพนักงานหั้นอยู่หลังร้าน มันสิเก็บรถได้ติส่ำนี้ มันคือบ่หาหม้องกว้างกว้างกว่านี้ <coughs>
เขาคิดว่ารถเขาออกเดี๋ยวเห็น คนที่มาซื้อ ที่มือนี่ซื้อรถยากเป็นหมื่นคน รถเก๋งบ่มีดาวไหม
โอ๊ย ครับ
เป็นสัญญาเอาเอาเอาเลย เขาบอกผู้ทางทางแดงเขาถามว่าเดี๋ยวนี้มีเงินเท่าไหร่ สามหมื่น ได้เลยผ่าน เงินสามหมื่นเพิ่ม บาลี สามหมื่นแล้วว่า ต้อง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 จ่าย